อยู่ตรงไหนครับเสด็จเบนซ์ครับอยู่ตรงไหน
Marked a location.
อยู่บนหัวผมเลย
I need medicine.
ไม่พี่เหลืออีกตัวนึง
Marked a location.
อยู่นี่หลังเนินนี้หลังเนินนี้ ตาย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 พี่เบนซ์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 คานมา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 
คานไปก็เลือด
พี่มาพี่มาอยู่เฉยๆแล้วปิดเน็ตเลย
อ้าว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 
<laughs> ใช่
มีแต่คนไปให้ผมตายนั่นเลย ตอนนี้ไม่ร้องแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้งอน
แรงไหมของข้างบนพี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผิดเสมอ ตัวเซตเมื่อกี้รอดไป ผมไม่ได้เอาแม็กมานะ ก็อย่าเลยนั้นไม่ไปด้วยแล้ว ได้เปิดเลยไหมล่ะ หืมล้มอยู่ตรงไหนเนี่ย รอแป๊บนึงกำลังไป หมด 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 หมดเปล่า ตัว ผมได้คิวหนึ่งพอดีเลย ก็แปลว่าเหลือตัวเดียวแล้วเก่งมายิง พอมาลบกับบอสอยู่
ไปคุยโทรศัพท์ไปปิดไมค์ไป
ผมได้คิวหนึ่ง เก่งอย่าถ้าเก่งนะช่วงนี้ผมดูนะถึงไม่อยากไปทำบักแล้วอ่ะเลยก็เลยดู ตัวนี้ไม่ใช่ของผมของผมอยู่ข้างบนนู้น เดี๋ยวขอดูนะ dog tag อันไหน นี่ไง
อันไหนว่าดอกแท็ก
ผมได้ dog tag อันนี้นะ
เพราะพี่กองแดงเหรอ
ใช่ครับ
พี่มาเมาของขายพี่มา บ้าชมพูครับยังไม่ได้กด ผู้ก่อเอาโอ้ก่อก่อ
เก็บไปเลยครับ
นี่ครับบอสอยู่นี่ นี่นี่นี่
Watch out!
จะลงทางไหนกันแน่เนี่ย
พี่เบน
ผม
เอาพี่ไม่มาเอาก่อพี่กระเป๋าเต็มเหรอ
อ๋อถ้าไม่เต็มคงไม่อยู่แบบนี้หรอกก็คงไม่เต็มแบบนั้นหรอกไปแปลกๆนะเราอ่ะ
กดเลยครับกดเลยพี่จะเออพี่มาเมาก่อห้าพี่ มาเมาก่อห้า
I got supplies.
หก ตัวห้าอีกแล้วเหรอ เขาได้เป๋าเต็มแล้ว
เต็มแล้วก็ออกสิครับ
ครั้งแรกของผมก็ต้องสนุกดิ
คนเกิดอยู่ตรงนี้
ดี